สวัสดีพสกนิกร ทั้งสลิ่มน้ำเหลืองและสามกลีบลำดวน เดอะข่าวซีรีส์ตอนนี้จะมาศึกษาข่าวจากหนังสือพิมพ์เดอะนิวยอร์กไทม์ประจำวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า หน้าที่ สามสิบเจ็ด เป็นข่าวกรอบเล็กๆที่พสกนิกรสามารถหาอ่านได้เองทางออนไลน์ และสามารถจ่ายเงินซื้อหน้าหนังสือพิมพ์นี้ได้ด้วย หากจะเอามาทำวิจัยเชิงลึก ส่วนตัวกูนั้นอ่านเอาความก็พอนะ ใครจะบ้าลงทุนซื้อเอกสารต้นทางมาเล่า เรามาฟังเนื้อหาภาคภาษาอังกฤษกันก่อน จากนั้นค่อยมาขุด keyword ต่างๆว่าเราได้เรียนรู้อะไรกันบ้าง เริ่มกันเลย
San Diego, California, August twentieth, nineteen seventy-two. Thailand's former Princess Ubolratana, who last month renounced her title, was married yesterday at All Souls Episcopal Church here to Peter Ladd Jensen, a student. The bride, known in the United States as Julie Mahidol, met Mister Jensen, who lives here, at the Massachusetts Institute of Technology, where both are students. Missus Jensen is the eldest daughter of King Bhumibol Adulyadej and Queen Sirikit. Mister Jensen, who is the son of Missus Margaret Ann Jensen of Point Loma, is a senior at M I T. Missus Jensen, who was not in line to inherit the throne, said she had discussed the renunciation with her parents and said they understood and I know they wanted me to be happy. I just couldn't be a person, she said. But now, am no longer royalty and am free. Both the bride and bridegroom are twenty-one years old.
ข้อมูลที่น่าสนใจจากข่าวนี้ ข้อที่หนึ่ง จูลี่แต่งงานที่โบสถ์อะไรอยู่ที่ไหนโบสถ์หน้าตาเป็นอย่างไร คำตอบก็คือแต่งงานที่โบสถ์
All Souls Episcopal Church. All Souls Episcopal Church. All Souls Episcopal Church.
ที่ต้องอ่านวนสามรอบ เพราะช่วยให้ฟังชัดๆจะได้ไม่ต้องมากดรีเพลย์พสกนิกรก็เข้าไปหาต่องได้ใน เฟซบุ๊ก หรือ Google Map ก็จะเห็นโบสถ์ติดถนนขนาดไม่ได้ใหญ่โตแบบมหาวิหาร เป็นโบสถ์เล็กๆแบบพอเพียง เห็นภายในแล้วก็ต้องมาจินตนาการต่อว่า มีใครบ้างหนอที่มาร่วมพิธีในงานแต่งของจูลี่ แต่ก็คงดังระดับหนึ่ง เพราะหนังสือพิมพ์ยังนำไปทำข่าวว่าเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์จากประเทศไทย เข้าพิธีแต่งงานกับสามัญชนคนอเมริกัน ข้อที่สอง จูลี่เจนเซ่นก็คือเจ้าหญิงอุบลรัตน์ เป็นชื่อที่ใช้ในระหว่างเป็นสามัญชนในประเทศอเมริกา และเป็นชื่อที่บันทึกไว้เวลาขึ้นศาลเรื่องการแบ่งกันปกครองลูกๆหลังจากหย่าจากสามี ในบันทึกของศาลจะเรียกชื่ออุบลรัตน์ว่า จูลี่เจนเซ่น ในหนังสือของอาจารย์ปวินเรื่อง Love and Death of King Ananda Mahidol of Thailand ซึ่งเล่าเรื่องราวความรักของรัชกาลที่แปดกับคนต่างชาติ ในหน้าที่หนึ่งร้อยสิบสามได้เล่าเหตุการณ์เกี่ยวกับจูลี่เจนเซ่นไว้ว่า รัชกาลที่เก้าไม่เห็นด้วยและพยายามสกัดกั้นความรักครั้งนี้ของลูกสาว แต่ด้วยความที่เจ้าหญิงเป็นคนดื้อรั้นจะแต่งกับฝรั่งคนนี้ให้ได้ รัชกาลที่เก้าก็ต้องยอมและต้องรักษาเกียรติของสถาบันไว้โดยการตัดสิทธิพิเศษต่างๆ หนังสือพิมพ์ในประเทศไทยไม่ได้กล่าวถึงเจ้าหญิงอุบลรัตน์เป็นเวลาแปดปี นั่นคงได้รับคำสั่งจากราชสำนักว่าห้ามเผยแพร่ข่าว เรื่องของอุบลรัตน์เป็นเรื่องต้องห้ามเจ้าหญิงอุบลรัตน์จึงได้กลายเป็นประชาชนอเมริกัน รัฐแคลิฟอร์เนียอย่างเต็มตัว เป็นมิสซิสจูลี่เจนเซ่น เป็นสามัญชนคนอเมริกัน มีผัวมีลูกมีโลกใบใหม่ที่ไร้ศักดินา ข้อที่สาม มิสซิสมาการเร็ตแอนเจนเซ่นออฟพอยต์โลมาคือใคร ก็คือแม่ของปีเตอร์เจนเซ่น ก็คือแม่ผัวของจูลี่เจนเซ่นก็คือคุณย่าของคุณพลอยไพลินคุณใหม่คุณพุ่ม ก็คือคุณย่าทวดของลูกทั้งสามของคุณพลอยไพลิน ส่วนหน้าตาเป็นอย่างไรนั้น อันนี้กูลองค้น Google แล้ว ก็มีภาพขึ้นมาประปรายใครอยากดูก็หาเองละกัน เพราะไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับประเทศไทย และตอนนี้ก็ตัดญาติขาดมิตรกันไปแล้วด้วย แค่รู้ไว้ว่าตอนที่ลงข่าวนั้น ไม่ได้ระบุว่าพ่อของปีเตอร์เจนเซ่นคือใคร เดาว่าอาจเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว พ่ออาจจะตายไปแล้ว หรือท้องไม่มีพ่อ หรือเกิดมาแบบพระแม่มารีที่ตั้งครรภ์ได้เอง ใครอยากรู้ก็หาข้อมูลต่อเองนะจ๊ะ ซึ่งข้อมูลแบบนี้ราชสำนักไทยต้องรู้แน่นอนเพราะต้องสืบประวัติโคตรเหง้าศักราชฝ่ายชายแบบเจาะลึก หากประวัติดีก็คงปฏิบัติกับปีเตอร์เจนเซ่นอีกแบบ คุณพลอยไพลินนั้น ปัจจุบันได้กลายเป็นท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่น ส่วนลูกๆทั้งสามคนได้แก่ เด็กชายแม็กซิมัส วิลเลอร์ เด็กชายลีโอนาร์โด วิลเลอร์ เด็กหญิงอเล็กซานดรา วิลเลอร์ ให้สังเกตคำนำหน้าของเด็กทั้งสามคน จะใช้คำว่าเด็กชายและเด็กหญิง ไม่ได้มีความแตกต่างจากคนทั่วไป ส่วนการปฏิบัติรับใช้ของชาววังนั้น ก็ต้องให้ไปถามคนในวังเองนะจ๊ะ หรือดูข่าวสารทั่วไปก็ได้ ว่ามีข้าทาสคอยกางร่มหรือไม่ มีการถวายแก้วน้ำสีทองทองหรือมีผ้าขนหนูบนโต๊ะหรือไม่ ข้อที่สี่ ทำไมต้องตั้งชื่อว่าจูลี่ จากหนังสือของอาจารย์ปวิน ได้ระบุว่าตั้งชื่อให้เหมือนกับจูลี่ลอนดอน ซึ่งเป็นดารานักร้องคนดังชาวแคลิฟอร์เนีย หากให้แนะนำเพลงดังของจูลี่ลอนดอนก็ขอแนะนำเพลงนี้ Cry Me a River เนื้อเพลงร้องก็ประมาณว่าร้องห่มร้องไห้ทั้งคืนประหนึ่งจะจมน้ำตาตาย ไปหาฟังเองละกัน ที่เอามาเล่าก็เพราะว่า จูลี่ลอนดอนอาจเป็นไอดอลของฟ้าหญิงอุบลรัตน์ ทั้งในแง่การร้องเพลงและการแสดงหนัง อันนี้ต้องให้คนส่งจดหมายไปถามในรายการ To Be Number One นะจ๊ะ กูก็เดาล้วนๆจากชื่อดารา ส่วนชื่อเล่นชื่อลำลองอื่นๆก็คงรู้กันแล้ว ว่าคุณพ่อคุณแม่และคุณย่าเรียกลูกคนนี้ว่าปูเป้หรือเป้ เดอะข่าวเจ้านายซีรีส์ในตอนนี้ เอาข่าวเก่ามาเล่าขยาย สำหรับคนที่อยากตามรอยเส้นทางความรักของทูลกระหม่อมอุบลรัตน์ ก็อาจบินไปแคลิฟอร์เนียไปตามหาโบสถ์วิหารที่เคยแต่งงาน หรือไปห้องสมุดหาข่าวเก่าๆหรือซื้อหน้าหนังสือพิมพ์มาอ่านต่อ เผลอๆอาจไปถึงสุสานที่เป็นต้นตระกูลเจนเซ่น ว่าคุณย่าของท่านผู้หญิงพลอยไพลินเป็นใครทำงานอะไรหน้าตาแบบไหน เขาความงามของคุณพลอยไพลินและคุณใหม่เจนเซ่นนั้น ก็ต้องมาจาก ดี เอ็น เอ ของคุณย่าส่วนหนึ่ง อันนี้น่าสนใจดี ส่วนคดีความการฟ้องร้องเรื่องลูกนั้น สามารถสืบค้นเองได้เลยนะ หมายเลขคดีมีพร้อมเนื้อหาก็ประมาณว่า ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ไม่ยอมให้คุณพุ่มกลับมาเยี่ยมพ่อ ทั้งๆที่ตามข้อตกลงคือให้แม่ดูแลแต่ต้องให้มาเยี่ยมพ่อด้วย เนื้อหาเป็นภาษาอังกฤษแถมเป็นภาษากฎหมายอีก กูก็อ่านแบบลวกๆพอจับใจความได้แค่นี้ เอาจบดีกว่า เจอกันคลิปหน้า จะมาเล่าเรื่องของเจ้าหญิงเพชรรัตน์ พระธิดาพระองค์เดียวของรัชกาลที่หก
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี